เห็นอย่างน้ำผมบ่ครับอ่ะ คือนกเป็ด ส่วนอยู่นั่นเป็ดอีหลีครับเป็ดอีหลี แต่ว่า น่าจะมีเจ้าของครับแต่ว่านี่บ่มีเจ้าของแน่นอนนี่นกเป็ด เอามาปั่นจักรยานเล่นครับ สามคน ถ่ายรูปไปท่านั้น ไปไปต่อคันว่าเอา <laughs> โอ้มาเล่นน้ำเสือเนาะพุ่นเป็นฝูงเลย <laughs> โอ้ นกเป็ดครับ
นี่รุ่นขึ้นใหญ่ทันใดนี่เป็นกำลังอันนี้
เสียใส่เสียกัก
มันก็ใหญ่
นกเป็ดคือเป็ดอีหลีอ่ะ
นกเป็ด
แต่ว่ากับนกเป็ดละน้อยจังสิเนาะมันบินนี่ เออบ่ย้านคนวะ
กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวจน
คนมาเฮ็ดหยังมันเนาะมันก็เลยบ่ย้านเนาะ มันลึง แล้วมันก็สิไข่นำใต้สะพานพู้นแหล้ว
ข้างหน้าก็พอลูกมัน
ไปไปต่อ เป็นฝูงเลยเป็นสิบตัววะ
ก็ทำไร
บรรยากาศหลังฝนตกครับเมื่อเช้า ตกแต่เมื่อวานนี่ล่ะฝน ก็ได้ออกมาเลาะ ส่วนนี้ในนี่ก็มีปลาด้วยครับมันบ่อน ปลาเนี่ยโอ้ยหลาย คือจังมาถ่ายให้เบิ่งคลิปก่อนๆล่ะครับ ฝนก็ตกแน่บ่ตกแน่ น้ำไหลออกมา โอ้น้ำล้นฟ้าระบายน้ำเลย อันนี้คือสกูตเตอร์ให้เช่าครับทิมไว้ซุหม้องซุบ่อนเอาโลด ล้มป่างางอยู่ก็มี
เอออยู่เป็นลานก่อน
<laughs> ต้องมีใบขับขี่ต้องมีหมวกกันน็อก เบิ่งว่าใต้สะพานนี่สิมีอิหยังอีกครับ ทั้งเป็ดทั้งนกแล้วติ <laughs> จักสิลาบอิหยังก่อนล่ะโอ้มืด
อหย่างผมบ่ทัน
หม้องหลบฝน ยามน้ำมันหลากขึ้นมาฮอดพี่ตัวนี้ แล้วก็นกอีกตัวหนึ่งครับห้อยอยู่ต่อ โคตรสูประมาทครับเนาะ
ธรรมชาติเพิ่นเนาะ
<laughs> นกเป็ดครับนกเป็ด
อยู่ประเทศ
นี่ตัวนึงใกล้ๆนะ
ประเทศไทยบ่มีเด้อนี่
เห็นบ่ครับนี่ปลายนิ้วนี่ ตัวนั้นห้อยทั้งตัวสองตัว โอ้ตัวนึงจะฟังคุณ กับปลา ถือว่ามาปั่นจักรยานตากฝนครับแต่ฝนก็บ่ทันตก
มันย่อย
เป็นตุเป็นตาดอก มาพอของดีบ้านเฮาครับนี่ผักไหม
พักไหม
กินกับป่น กับซุปหน่อไม้ มีหลายครับคุณ
หลายอยู่
เรื่องเรื่องหมดแม่นหมดเลย อันนั้นจะเป็นผักอีตูนะครับน่ะ เป็นแต่ดอกมัน
เออ
<laughs>
พักไหมแม่นบ่นี่
sorry ว่าซั่นละว่าปะ
sorry ล่ะบ่มัน sorry ให้อยู่
อืม เออ sorry ว่าซั่นปะ
บ่กล้ากินดอกบ่พักก็ได้
<laughs> เป็นตาเสียบอยู่อ่อนแอแลอยู่ โอ้เนาะ เดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดให้เบิ่งจักมือครับ เห็ดเนี่ยบ่โถยหลายครับ อันนี้คือในเกาหลีนะครับ แรงงานไทยในเกาหลี คนบ้านเฮาไทบ้านเฮาครับ โอ้อันนี้คือ ดอกอย่างดอกทิวลิปอ่ะ พ่อนกเป็ดสามฝูงแล้วโอ้ยเนาะ
พักไหมเสียงพวก
พุ่นพุ่นพุ่นซุ่มน้อยมันน่ะ เป็ดซุ่มน้อยมันพุ่น <laughs> กับตรงไปนั่นคือสนามฟุตบอล อันซันคลีนทาวน์ครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ้งครับสนามฟุตบอล น่าจะไปเบิ้งได้อยู่ <sighs> ผมยองผมยุ่งนะครับมา ปั่นมาได้สักพักหนึ่งใกล้เติบแล้ว พักผ่อนจะเข้าครับถ่ายรูป เข้ามาถึงห้างนี่แล้วครับ จะจะพาเขาไปในสนามฟุตบอล นะครับสนามฟุตบอลสูงๆ เสียงลมอาจจะมีเนี่ยเด้อครับเสียงลมมันแห้ง ลมมันแห้งทั้งปั่นรถทั้งปั่นจักรยานนี่ครับมีลมนำ ไปเข้าสนามฟุตบอลบัดนี้ คนครับยิ่งใหญ่แห้ง
หาฟุตบอล
เออถ่ายรูปถ่ายรูปในสนามฟุตบอล
คนก้มสิลงอีกจนพูด
ว่าเดี๋ยวละไปหลบฝนพูดล่ะ โอ้ยมองข้ามไม่พ้นบอกว่า
ฝนตกแล้วฝนหรอบัดนี้
ช่วงนี้น้ำมันเสียเนาะ
ตกมันตก
น้ำเหม็น
ช่วงนี้น้ำเหม็น
อือ ลมเนี่ย
มืดตึ๊บ ท่านท่านมองข้ามมองบันไดนะ คันฝนตกมานี่คือน้ำลังออกมาเลยครับห้อยน้ำไหล ว่าไงนี่ผ่านสองเที่ยแล้ว
ไหนค่ะอยากไปของซื้อหัว
ว่าเขาไปนี่ก่อนเนี่ย ไปเบิ่งเขาเตะบอลก่อน
ยัง พระราชมัง
<laughs>
โอ้สีเท้าผักบัว พระราชมัง
ไปข้ามถนนเนาะ
กีฬา อย่างก่อน
มังคลากีฬา
โอ้
<laughs> ข้ามเกาะ เกาะข้ามน้ำ จึ๊บ เดี๋ยวค่อยเข้าไปเบิ่งในนะครับ รถไฟมาพอดีครับ รถไฟไปโซ่ ในสถานีรถไฟ ส่วนเราจะเข้าไปในสนามฟุตบอลนี่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้บ่ แต่ว่าน่าจะได้ เพราะว่าเกาหลีบ่ค่อยปิด ไม่คนเข้าไปเล่นอยู่แล้ว รอข้ามรอข้ามถนนครับ แล้วตอนนี้เขามาพอทางเขาแล้ว
ไงแบบสั้น เลยพากันมาเบิ่ง เป็นจั่งใด
ที่ทางเขาอันทางหน้า <laughs> เออ เออ อันซันกรีนเฮา มา เลี้ยวออกไปก็เป็นทางย่างสอดเข้าไปแล้วเด้ คุณครับทางเขา เห็นอยู่บนสอดจงโปงอยู่
ว่าให้เขานะ
ฮะ
ว่าให้เขาส่ง
เออ มันบ่มีเตะเขาเลยปิด หรือว่ามันอาจจะมีประตูเปิดอยู่หั่นล่ะแต่ว่าเราบ่รู้
ข้างหน้าคือทางหลังมัน
มันใช้โซลาร์เซลล์บัดนี้ ใช้แผงโซลาร์เซลล์
คิดว่าอยู่ทางหลังอยู่เด้อนี่
ประตูหนึ่ง นี่ล่ะประตูหนึ่ง
ต้องอยากเข้าดอกไป ขี่จักรยานไปทาง
คุณ สรุปหาทางเขาบ่ได้ครับสนามฟุตบอล เพราะว่ามื้อนี้เขาบ่มีการแข่งขัน เอาไว้มีโอกาสจะมามื้อเขาเตะครับ
ช่วง
จะพามาเบิ่ง
โควิดเศร้าเขาเกิดหมาก็ยังไง นั่นนั่นพิสูจน์ดู
ไป
นั่นน่ะหมากก็ตัวเด็กๆนั่นน่ะ
หมากในดอกมัน
นั่นแหม่
ไปพาไปเบิ่ง หาเบิ่งของกินครับ อันนั้นคือรถไฟ <laughs> บ่รู้ว่าหมากอิหยังครับ ไปเบิ่งที่แยก นี่ครับ ถือว่าใหญ่เติบ แต่บ่รู้ว่าบ้านเฮาอยู่แถวไหนนะครับมาไกลเติบแล้ว ตอนนี้ก็ข้ามถนนครับ ปลาตัวนั้น กำลังลอยทวนน้ำขึ้นมาครับ นี่ ตัวใหญ่นะ ใกล้ๆเลยครับ ปลาตัวใหญ่ ส่วนนั้นก็นกเป็ดครับหลาย เอาปั่นมาไกล สักระยะหนึ่งแล้ว เราก็จะไปต่อแล้วครับ ตอนนี้ฝนตกเข้ามาฮอดห้องแล้วครับ <laughs> ปั่น จักรยานตากฝนมา คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับเด้อ พ้อกันในคลิปหน้าครับ